ค่ะมื้อนี้อยู่กับสาว Rissty นะคะพี่น้องมื้อนี้มาขอหวยลาวนะคะ อยู่กับพญาบึ้งนะคะ พี่น้องเคยเห็นพญาบึ้งบ่คะนี่ค่ะพญาบึ้งเป็นหูจังสีเนาะค่ะ เป็นจังสีค่ะพี่น้องถูกมาหลายงวดแล้วค่ะนี่ค่ะ สาวนกคนสวยนะคะ พี่น้องเคยสิจำสาวผู้นี้ได้เนาะนี่สาวผู้นี้ค่ะ อยู่ในช่องสาว Rissty นะคะ คือน้องนกนะคะ ผู้นี้ก็สาวอันน้องพ่อยนะคะบ้านดงสว่างค่ะบรรณวัฒน์นะคะสาวซาสาวลือสิสาลิตีเบานะคะ
โอ้แปด
นี่ค่ะ เอามาขอเหล็กล่าวนะคะ นี่ค่ะ พญาบึ้งนะคะ พี่น้องเคยเห็นบ่ นี่ค่ะรูพญาบึ้งเนาะเข้าไปใกล้ๆค่ะพี่น้อง เอฟ ซี นี่ นี่ค่ะโอ้เพลินนะคะ นี่ค่ะ เลขใหญ่กระถือกละค่ะเลขเล่าวกระถือกเล่าวเมื่อนี้เรามาเบิ่งนะคะเพิ่นมาแล้วกันสอง ปูกับหญ้าเนาะ นี่ค่ะนี่อันที่สองค่ะ นี่นี่รูหนึ่งค่ะพี่น้องค่ะ นี่รูหนึ่งเนาะนี่
กูให้เด็ก
ตัวนี้คือกันค่ะพี่น้องค่ะพญาบึ้งนะคะเขามีอ่าสอง ขอน้ำกันค่ะพี่น้องค่ะ นี่ค่ะ
เข้าก่อนเข้าหลัง
นี่ค่ะพี่น้องมา
มาก่อนบ่
เบิ่ง
สามแล้วก็อิหยัง
พญาบึ้งกับสาลิตีเนาะวันนี้เอามาขอหวยลาว นะคะนี่ค่ะ ถูกค่ะ เราถูกกันมาแล้วนะคะสาม งวดติดกันนะคะ แต่วันนี้ดูก่อนนะคะพี่น้อง เอฟ ซี เดี๋ยวสาลิตีจะขึ้นให้ เอฟ ซี เบิงนะคะ ค่ะ